สวัสดีครับกระแสข่าวดังมาแล้วครับแต๊งค์ พงศกรฟาดใคร ด่าคนอื่นหิวแสงแต่แถรับเป็นทนายคดีดังไม่มีผลประโยชน์ แต๊งค์ พงศกรมหาปรยะเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาเคลื่อนไหวแสดงความคิดเห็นทวงความยุติธรรมให้กับอดีตคนรักอย่างแตงโมนิดา ที่เสียชีวิตอย่างปริศนาจากการพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทจนทำให้ถูกมือดีส่งมีดและข้อความต่างๆนานามาขู่ถึงขั้นเอาชีวิต และล่าสุดเมื่อวันที่ 26 เมษายน 65 แต๊งค์ พงศกรได้มีการโพสต์รูปภาพระบุข้อความว่าด่าคนอื่นหิวแสงดูตัวเองก่อนไหม แถ ว่ามารับคดีดังแต่ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลยให้คำปรึกษาคุณแม่ภาษาอะไรถึงโดนสังคมด่าหนักขนาดนี้กว่าเดิมอวยแต่ตำรวจด่าผู้มีคุณูปการต่อประเทศ #ทนายขยะ และนอกจากนี้ก็ยังได้มีการระบุแคปชั่นอีกว่า คุณหญิงหมอท่านมีคุณูปการต่อชาติบ้านเมืองเคยไปทำงานช่วยเหลือชาวบ้านตำรวจทหารที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้มาหลายปีทนายจุกลู่ไปด่าคุณหญิงหมอเพื่ออะไรคดีแตงโมไม่ใช่แค่เรื่องของมึงและแม่แตงโม2คน คนอื่นเขาก็มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นและความรู้สึกและการทำงานของเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนและก็ไม่ใช่เรื่องของอึงคนไทยทั้งประเทศเขามีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์มีสิทธิ์ตั้งข้อสงสัยและเรียกร้องความถูกต้องและโปร่งใส #ทนายขยะ #กล้าฟ้องปะละ ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ